Cutscene cutscene โอ้โหสีแดง GO FISHING ครับทุกคนมาพร้อมกับเซียนโตและบักเบสคอนนะครับ คลิปนี้เจอกันเกาะ Shipwreck island ที่ก่อนหน้านี้เราดึงไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมได้ up skill มาเยอะละ มาดูว่าเราจะล่าปลาได้ตัวโหดๆหรือเปล่านะครับที่ Shipwreck ไหนดูซิว่าก่อนหน้านี้เราตกปลาอะไรได้บ้างนะครับที่ Shipwreck นี่ทุกคนเราตกได้สูงสุด1ใน50ล้านนะครับ มาดูว่าคลิปนี้เราจะสามารถเอาตัวที่แบบสูงกว่า1ใน50ล้านขึ้นหรือเปล่าที่ Shipwreck อุ้ยแต่ว่ารอบที่แล้วเราก็เอา1ใน50ล้านขึ้นก็ถือว่าโหดเอาเรื่องอยู่นะทุกคนแต่ว่ารอบนี้อ่ะทำการแบบว่าอัพความแข็งแกร่งมาแล้ว เดี๋ยวผมไปขายปลาก่อนละกันไหนๆก็มาถึงแล้วนะครับ sell ทิ้งได้เลย เราดูว่าจาก700ล้านจะเป็นเท่าไหร่มาเป็น785ล้านได้มาแค่ 84.73 ล้านนะครับ มาทุกคนเดี๋ยวผมจะลุยด้วยเหยื่อเท่าไหร่ดี เดี๋ยวอาจจะใช้เหยื่อแบบว่า300ดูนะครับ มาขอมุมแบบโหดๆละกัน เอามุมนี้เลย เดี๋ยวผมจะใช้เหยื่อ300เลย มาดูว่าเราจะเอาปลาขึ้นสักตัวไหมในรอบนี้ โอ้โห มาถึงก็ดึงไม่ขึ้นนี่ขนาดยังไม่ใช้เหยื่อ ทุกคน <laughs> นี่ขนาดยังไม่ใช้เหยื่อ ยังดึงไม่ขึ้นเลย โอ้ดึงไม่ขึ้นสักไม้เลยนะครับ นี่ขนาดยังไม่ใช้เหยื่อ เราต้องใช้เหยื่อที่แบบว่าเพิ่มความสตรองนะครับ ถึงจะดึงขึ้นนะทุกคนแบบนึงนะ ผมทำการย้ายที่ยืนก่อน ผมต้องใช้แบบว่าเพิ่มที่ความสตรอง โอเคโอเค เดี๋ยวผมทำการใช้เหยื่อ ไม่ใช่ เดี๋ยวผมขอทำการอัดน้ำยาก่อน อันนี้ดึงขึ้นไป อันนี้ดึงไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าน้ำยาเหมือนน้ำยาจะหมดแล้ว ขอทำการซื้อน้ำยาแป๊บหนึ่ง น้ำยารวมมีแล้ว โอเค โอเค ซื้อประมาณนี้ก่อน ซื้อประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เหยื่อแบบว่าเพิ่มก่อน ไม่ไหวทุกคนไม่ไหว โอ้โหทำไมนี้เรามีเยอะจังวะ โอ้โห มาทุกคน1ใน300มี90เหยื่อ มาดูซิว่าจะช่วยให้เราได้สักตัวไหม โอ้โห ไม่ขึ้นนะครับ อย่างนี้คือเสียเหยื่อทิ้งครับทุกคน <laughs> อันนี้คือเสียเหยื่อทิ้งนะครับ เสียทิ้งไปแล้วใน88ล้านแล้ว อู้ผมว่าไม่ไหว อันนี้เสียทิ้งแน่นอน ต้องใช้เหยื่อ200แทนนะครับ ไม่ขึ้นเลยทุกคน ทำไมรอบที่แล้วขึ้นน่ะ แต่รอบนี้ไม่ขึ้นเฉยเลยงง อุ้ย บ้าน่ะ โอ้โห ทุกคนไม่ขึ้นนี่ขนาดผมอัพแบบว่าสตรองมาแบบเต็มระบบเลยนะ ไม่ใช่สิ ผมอัพแบบว่าเพิ่มน้ำหนักมาแบบเยอะสุดเลยนะ สงสัยต้องแบบทำการซื้อเหยื่อ200ก่อน อุ้ยเอาไม่ขึ้นได้ไงทุกคนงงมากเลยนะครับนี่ขนาดเราอัพแบบว่าโหดแล้วนะ เดี๋ยวผมทำการซื้อเหยื่ออะไรสักประมาณเกือบ700ล้านแล้วกัน เฮ้ยงงว่ะทุกคนมันเป็นไปได้ไงอันนี้เสียเหยื่อทิ้งนะครับ เมื่อกี้เสียเหยื่อ300ทิ้งแบบ2ทิ้งแบบ2อันเล่นๆอ่ะ ไม่ได้รวยนะทุกคนแต่แบบเสียดายว่ะเหยื่อนั้นแบบซื้อไม่ได้ด้วยต้องเปิดกล่องเอามาดูซินี่มันต้องเป็นเหยื่อ200นะครับเพราะว่ามัน x5 ไงมัน x แบบในการหมุน5อันนะครับ โอ้โหยังเอาไม่ขึ้นนะทุกคน หุย พี่จะเวอร์ไปหรือเปล่ามาขึ้นแล้วไม้แรก <coughs> มา ขึ้นแล้วพี่ชาย นี่นะครับมันต้องเป็นเหยื่อแบบอันนี้นะครับเพราะว่าเหยื่อนี้มันช่วยในการ x5 เห็นไหมครับทุกคน x5 แบบความแข็งแกร่ง มาเริ่มขึ้นแล้วพี่ชายปลา cutscene จะมาหรือเปล่า มา สวยแล้วก็เอามาอัพอันนี้เชื่อมครับทุกคนมาอัพอันนี้ช่วยมาแบบความแข็งแกร่งช่วยนะครับ มาเริ่มมาแล้วเริ่มตกขึ้นแล้วตอนนี้ แต่ว่าปลา cutscene ยังไม่มานะครับหูอันนี้แหละ cutscene แน่12 ฟุต12 ฟุต10 ฟุตละ8 ฟุตทุกคน8 ฟุตละ4 ฟุตจะมาไหม4 ฟุตจะมาไหม อุ้ยเด้งมาที่8 ฟุตอีกรอบนึงตอนแรกขึ้นไป5 ฟุตแล้ว มาทุกคนกลับมาที่5 ฟุตตอนนี้กลับมาที่4 ฟุต กลับมา3 ฟุตแล้วใกล้เข้ามาแล้วครับถึงแล้วทุกคนขึ้น โอ้โห cutscene cutscene โอ้โหสีแดง โอ้ยสีดำ โอ้ ตัวโหดสุด รู้เลยตัวโหดสุด โอ้เพื่อนก็ได้ โอ้รู้เลยตัวโหดสุดทุกคนตัวโหดสุดรู้เลยไหนดูซิ เกาะอะไรนะลืมชื่อเกาะละนี่ไง Shipwreck ตัว65 ล้านมาแล้วทุกคนผมได้ตัวโหดสุดในเกาะนี้ โอ้ my god โอ้อันนี้มารัวๆเลย10 กว่า point ทุกคน โอเค โอ้ยผมเอามันขึ้นแล้วตัวโหดสุดในเกาะนี้ ผมเอามันขึ้นแล้วทุกคน เป็นไง โอ้เหลือแค่2ตัว ใช่ปะ นี่ครับเหลือแค่1ใน60 ล้านกับ1ใน55 ล้านนะครับ2ตัวสุดท้ายที่ยังดึงไม่ขึ้น ใช่ไหมใช่ไหมใช่ตัวที่เหลือไหมทุกคน55 ล้านกับ56 10 ล้านอุ้ยผมมั่วแล้วตอนนี้ผมพูดมั่วแล้วโอ้ ใช่ด้วยใช่จริงด้วยครับทุกคน ใช่จริงด้วยนี่ไงมาแล้วนะครับตัว55 ล้านมาแล้วเหลือตัว60 ล้านตัวเดียว60 ล้านตัวเดียวตัวสุดท้ายแล้วพี่ชาย60 ล้านตัวเดียวตัวสุดท้ายแล้วพี่ มา มาดิ มาดิ มาหรือเปล่า พึ่มว้า หุยใช่ไหมวะทุกคนใช่ไหมวะ ใช่ไหม อู้ยังเหลือตัว60 ล้านอยู่ ยังเหลืออยู่ครับตัว60 ล้านยังเหลืออยู่ ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละทุกคนตัวนี้แหละผมว่าใช่แน่นอน ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละทุกคนตัวนี้แหละใช่แน่นอน60 ล้าน ใช่ไหม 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 สีดำ โอ้โห สูงไปหน่อยตัว66 ล้านมาแทน ตัว65 ล้านมาแทน โอ้ลุ้นจนเหนื่อย ตัว60 ล้านไม่ยอมออกนะครับแต่ว่าตัว66 ล้านมาแทน แป๊บนึงย้ายที่ตกก่อน โอ้ย พระเจ้าช่วย60 ล้านไม่ยอมออกแต่66 ล้านออกแทนเหลือจะเชื่อทุกคน ตอนนี้เริ่มดึงขึ้นง่ายละลุ้นแค่ว่าจะติดตอนไหน กับตัว60 ล้าน จะปิดตำนานได้หรือเปล่า หุย มาไหม ขอเถอะขอเถอะ60 ล้าน โอ้โหไม่ใช่ ไม่ใช่ครับทุกคนเป็นตัวนี้มาแทนนะครับนี่ตัวนี้ โอ้ my god เดี๋ยวล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อน โอ้ยไม่ยอมมาว่ะทุกคนเป็นไปได้ยังไงวะ ไม่ยอมมา โอ้ย <laughs> โอ้ my god ตัวนี้เปล่าโอ้ไม่ใช่ ยังไม่ใช่อยู่ดี หมับก็ให้ มา อุ้ยเริ่มดึงง่ายละไม่ใช่เริ่มดึงยากนะเริ่มดึงง่ายละเดี๋ยวยังไงก็แบบเอานี้เป็น333ทุกคนเพิ่มไปสัก10 point เนาะเอาเป็น333แบบเลขได้สวยๆโอเค มาโชคดี333แล้วก็เอาเป็น speed เท่าไหร่ดี33พอไหมอีก8อัน8 point แป๊บนึงนะครับผมแบบเพิ่ม speed เป็น33แล้วกันเลขก็ได้สวยๆนี่สวยๆเลยครับทุกคนเลขอะ แล้วก็ที่เดี๋ยวเราก็ อัพแบบว่าเพิ่มความแข็งแกร่งอย่างเดียว โอ้ยมาลุ้น1ใน60 ล้านนะครับว่าจะออกหรือเปล่าทุกคน ยังไม่มาครับยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ยังไม่มา โอ้ย เมื่อไรจะมาสักที1ใน60 ล้านรอนานแล้วนะอุ้ยไม้นี้ดึงยากทุกคน อุ้ยมาไหมตัวสุดท้ายแล้วนะขอเถอะ มาไหม โอ้โหยังไม่มาทุกคนยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ นี่ยังอยู่เหมือนเดิมไม่ยอมออกเลย60 ล้านน่ะ โอ้ my god ทำไงถึงจะออกมา โอ้ตอนนี้ up point รัวๆแล้วครับทุกคน point แบบโหดจัดตอนนี้ point เราแบบโหดจัดเลยแบบเพิ่มรัวๆรอบนี้ผมขายปลาได้เป็นพันล้านแน่นอน <laughs> โอ้ยไม่มา นึกว่าจะมาแล้ว ฮึบฮึบฮึบโอ้โหยังอยู่ครับทุกคน ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ แต่ว่า point ขึ้นโหดจัดอุ้ยไม้นี้แหละยากเลย โอ้ มาแล้ว มาแล้ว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  มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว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  โอ้ โอ้ยตัวนี้มาโหดจัดนี่มันมาแล้วนะครับทุกคนล็อกไว้ก่อนเลยนี่หายากมากกว่าจะมานะครับสุดท้ายมันก็ยอมมาสักทีอุ้ยแล้วก็เป็นตัวนี้นะครับที่ขึ้นบ่อยๆนี่โอ้โหเท่มากทุกคนเป็นเหมือนปลามังกรต้อนรับตรุษจีนนะครับแล้วก็ตัวนี้คล้ายๆกับตัวที่อยู่เรือผีนะครับแต่ว่าตัวที่อยู่เรือผีตัวโตกว่าแล้วก็มีแสงไฟนะครับ เหนื่อยครับทุกคนทำไมตกก่อนนี้มันเหนื่อยจังวะแล้วก็ตัวนี้ครับที่เราเคยได้แบบว่าก่อนหน้านี้นะครับคลิปก่อนหน้านี้คือตัวนี้เลยเดี๋ยวผมจะทำการล็อกตัวนี้ไว้ล็อกตัวนี้ไว้แล้วก็ล็อกตัวนี้ไว้แต่ว่าตัวนี้เราเมกโกได้แล้ว โอ้ my god <laughs> เหนื่อยครับแค่ตกก่อนนี้ก็เหนื่อยละ มาครับทุกคนตอนนี้มี700ล้านมาดูซิว่าจะขายเท่าไหร่ผมว่าน่าจะประมาณสัก900ล้านได้อยู่900ล้านอาจจะถึง มาลองขายตัวโหดสุดไหม1ใน65ล้าน ลองขายไม่ได้เท่าไหร่ มับ42ล้านนะครับตัวเดียวแต่ว่าตัวที่อยู่เกาะเรือผีอ่ะตัวนี้แต่ว่าใหญ่กว่าผมขายได้100ล้าน แล้วก็มาลองตัวนี้ซิที่เป็นแบบว่าเม็กซิโก295ล้าน sell all 2.29 billion ตอนนี้ผมมี 3.34 billion นะครับหรือว่า 1,340 ล้าน โคตรเจ๋ง เจ๋งมากคลิปนี้ เอาล่ะครับ เดี๋ยวนี้คงต้องจากลาไปกับตัวนี้ละกันนะครับ ตัวสีน้ำเงินโคตรน่ารัก อูข้างหลังเขายังตกกันอยู่ เป็นยังไงครับทุกคนชอบคลิปนี้ไหม คนดูสามารถตกปลาโหดๆได้ครบหรือยังคอมเมนต์บอกด้วย วันนี้ผมมาล่าตัวหายาก ปิดตำนานเกาะนี้ไปแล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดไลค์ให้คลิปนี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ